สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่ในระบบเติมเงินของเครือข่าย ทรูมูฟ H นะครับย้ำว่าเป็นซิมในระบบเติมเงินนะครับแบบจดทะเบียนบิลรายเดือนไม่สามารถสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เฉพาะเน็ตในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับของ ทรูมูฟ H ซึ่งเป็นโปรโมชั่นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับเป็นเน็ตล้วนๆเน็ตอย่างเดียวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วไม่จำกัดปริมาณข้อมูลนะครับซึ่ง โปรโมชั่นเน็ตตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จะเอามาใช้เป็นตัว เน็ตในการปล่อย Wi-Fi Hotspot เหมาะสำหรับการเอามาทำเป็นใส่ในตัวแชร์ Wi-Fi นะครับหรือจะเป็นเอามาใส่ในตัวเราเตอร์ที่เป็นใส่ซิมแล้วปล่อย Wi-Fi ให้กับทุกๆคนในบ้านได้ใช้เน็ตกันนะครับก็เป็นโปรโมชั่นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับซึ่งราคาก็มี2 เมก4 เมกและก็10 เมกนะครับ2 เมกนี้ราคาเดือนหนึ่ง30 วันนะก็คือ150 บาทนะครับแล้วก็2 เมก30 วันก็200 บาท10 เมก30 วันก็300 บาทนะครับซึ่งเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี แล้วก็คนที่จะใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับอันหนึ่งเลยก็คือต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้นแล้วก็เบอร์ที่เปิดใหม่นั้นจะต้องเป็นในระบบเติมเงินนะครับหลังจากนั้นเบอร์ที่เปิดใหม่นั้นจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน7วันนะครับถ้าเป็นเบอร์ที่เกิน7วันแล้วสมัครโปรโมชั่นไม่ได้แล้วก็4นะครับเบอร์นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่ซื้อจากร้านซิมขายซิมลูกตู้ทั่วๆไปร้านขายมือถือทั่วๆไปนะครับยกเว้นในเซเว่นรู้สึกจะไม่สามารถนำมาสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับซิมที่ซื้อจากในเซเว่นเพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะให้สมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับตามที่บอกไปก็คือ1ต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ2เบอร์ที่เปิดใหม่นั้นจะต้องเปิดมาแล้วไม่เกิน7วันถ้าเกิน7วันแล้วสมัครไม่ได้3เบอร์ที่เปิดใหม่นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่ซื้อจากร้านขายมือถือร้านขายซิมทั่วๆไปนะครับยกเว้นเซเว่นนะครับแล้วก็4จะต้องมีการเปิดเบอร์ลงทะเบียนให้เสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็เติมเงินเข้าไปในระบบแล้วเราก็สามารถที่จะกดสมัครกันได้เลยนะครับตามโปรโมชั่นแพ็กเกจที่เราต้องการ2 เมก150 บาท4 เมก200 บาท10 เมก300 บาทนะครับเดี๋ยว เราก็จะไปดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับว่า ต้องกดรหัสอะไรยังไงนะครับตามที่บอกไปก็คือตัวนี้เป็นโปรโมชั่นเน็ตของ ทรูมูฟ H ในระบบเติมเงินซึ่งเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้นและก็เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับไม่จำกัดปริมาณข้อมูลเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ2 เมก150 บาท 30 วันกดดอกจัน900ดอกจัน9771ดอกจัน 630889 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกรอรับ SMS ข้อความก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลยหรือ 4 เมก 200 บาท 30 วัน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9779 ดอกจัน 17630889 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก หรือ 10 เมก 300 บาท 30 วัน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9782 ดอกจัน 17630889 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ รอรับ SMS ยืนยันก็สามารถที่จะใช้งานกันได้เลย ทุก ความเร็วนะครับ รอรับ SMS ยืนยันก็สามารถใช้งานได้เลย กดรหัสให้หมดทุกตัวนะครับ ตั้งแต่ดอกจันตัวแรกจนกระทั่งสี่เหลี่ยมตัวสุดท้ายนะครับ กดให้หมดทุกตัวห้ามขาดห้ามเกินนะครับ ถ้าขาดถ้าเกิน แล้วไม่สามารถที่จะกดสมัครโปรโมชั่นได้นะครับ แล้วก็รหัสจะต้องกดตามที่เห็นตามที่บอกไปเมื่อสักครู่เท่านั้น เปลี่ยนเป็นตัวเลขอื่น สมัครโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเบอร์ที่เห็นอยู่ณตอนนี้ เป็นเลขที่ ได้บอกกล่าวไปเมื่อตะกี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ระบบก็จะต่อให้เองอัตโนมัติ 6 รอบเดือนนะครับ 6 รอบเดือน เพราะฉะนั้น เราใช้ครั้งหนึ่งสมัครครั้งหนึ่งเปิดเบอร์ครั้งหนึ่งได้ 6 รอบ 6 เดือนนะครับ เมื่อครบ 6 เดือน เราไม่สามารถที่จะสมัครโปรโมชั่นตัวนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าต้องการจะใช้อีกต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้โปรโมชั่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โปรโมชั่นเน็ตตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เรา ลืมในการเติมเงินเข้าไปนะครับ เป็นการต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เติมเงินล่วงหน้า ต่ออายุอัตโนมัติให้เองเมื่อถึงวันเมื่อถึงเวลา แล้วก็ถ้าเกิดเราลืมในการเติมเงินนะครับ ไม่ได้เติมเงินเข้าไป เกินวันไปแล้ว เลยวันไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ปิดข้อมูลมือถือ ปิดเน็ตมือถือนะครับ แล้วเราก็เติมเงินเข้าไปตามจำนวนที่เราเคยสมัครเอาไว้ หลังจากนั้นรอรับ SMS ยืนยันเพื่อให้ระบบมันตัดเน็ตต่อเน็ตให้เองอัตโนมัติ แล้วเราจึงค่อยเปิดมือถือ เปิดเน็ตมือถือขึ้นมาใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่ปิด แล้วเราเติมเงินเข้าไปโอกาสที่เน็ตไม่ต่อมีสูงนะครับ เพราะบางทีระบบมันชนกันนะครับ แล้ว เราไม่สามารถที่จะ ใช้งานเน็ตได้ เพราะว่าระบบไม่ต่อเน็ตให้ แล้วเล่นเน็ตไป ทำให้เราเสียเงินเปลืองเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลยวันไปแล้วนะครับ เราจะต้องปิดเน็ตปิดข้อมูลมือถือนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีการต่อเน็ตในณขณะนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมเงินเข้าไปในระบบ รอระบบตัดเน็ตต่อเน็ตให้เองอัตโนมัติ รอข้อความยืนยันเข้ามา เราถึงจะเปิดข้อมูลมือถือ เราถึงจะเปิดเน็ตมือถือ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไม่ปิดเน็ตแน่นอนครับ ส่วนมากมันต่อไม่ค่อยได้ เพราะว่าในจังหวะที่เราเปิดเน็ตอยู่นั้นนะครับ เน็ตมันก็จะมีการใช้งานกันอยู่ตลอดเวลา มีการ connect เน็ตอยู่ตลอดเวลานะครับ จึงทำให้เวลาเราเติมเงินเข้าไปปุ๊บ ระบบไม่สามารถที่จะตัดเน็ตต่อเน็ตในอัตโนมัติได้เลยนะครับ เราจะต้องปิดเน็ตปิดข้อมูลมือถือ ปิดเน็ตมือถือซะก่อน แล้วถึงจะค่อยเติมเงินเข้าไปนะครับ อันนี้ได้แน่นอนชัวร์ 100% นะครับ ต้องปิดเน็ตปิดมือถือซะก่อนนะครับ ปิดข้อมูลมือถือซะก่อน แล้วเติมเงินเข้าไป แล้วระบบก็จะต่อเองอัตโนมัติให้เราแน่นอนได้แน่นอน 100% นะครับ แล้วก็เหมือนที่บอกไปนะครับว่าต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบ 6 เดือนนะครับ เมื่อครบ 6 รอบ 6 เดือนแล้วเราก็จะต้องซื้อซิมเบอร์ใหม่ ถ้าต้องการจะใช้โปรโมชั่นตัวนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา อยากจะใช้เบอร์เดิมอีกนะครับ เราสามารถสมัครโปรโมชั่นตัวอื่นได้ แต่มันจะแพงกว่านี้แพงขึ้นไปอีกนะครับ1 เมกก็อยู่ที่ 375 บาท 30 วันรวมภาษีแล้วนะครับสำหรับเบอร์เก่าเบอร์ทั่วๆไปเบอร์ทุกๆเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าเบอร์ทั่วๆไปเบอร์ทุกๆเบอร์เลยนะครับที่หลุดจากโปรเน็ตพิเศษไปแล้ว แล้วสามารถไปสมัครโปรโมชั่นเน็ตอีกตัวหนึ่งนะครับโดย คุณผู้ชมสามารถไปดูในวิดีโอที่เป็นรวมเน็ตของ TrueMove ในระบบเติมเงินนะครับ แล้วที่ผมเคยอัดคลิปเอาไว้นะครับ บันทึกคลิปเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมได้ชมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลองไปหาดูในหัวข้อวิดีโอนะครับ ดูในช่องนี้แหละ แล้วก็ไปดูหัวข้อที่เขียนว่าวิดีโอที่อยู่ด้านบนนะครับวิดีโอมันจะมีหน้าแรกมีวิดีโอนะครับ เราก็กดที่วิดีโอแล้วเลือกหาวิดีโอที่เป็นรวมเน็ต TrueMove ในระบบเติมเงินนะครับ รวมทุกรายการของเน็ตทุกความเร็ว ทุกราคา ทุกรอบวันนะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้แล้ว คุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับสำหรับเบอร์ที่หลุดจากโปรพิเศษตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถไปสมัครโปรโมชั่นนู้นได้เลย แต่ว่าค่าเน็ตมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปว่า1 เมก375 บาทรวมภาษีแล้ว 30 วันเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ ถ้ามีโทรฟรีก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ นี่แค่เน็ต1เมกอย่างเดียวเนาะ หรือว่าคุณผู้ชมไปดูโปรโมชั่นเน็ตอีกตัวหนึ่งที่เป็นสำหรับเบอร์เก่า4 เมก165 บาท กับ 10 เมก220 บาททั้งเน็ตทั้งโทรนะครับ ลองกดสมัครดู เพราะว่าบางเบอร์สมัครได้บางเบอร์ก็สมัครไม่ได้นะครับ แล้วแต่เงื่อนไขที่เขากำหนด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในคลิปที่เป็นรวมเน็ตของ TrueMove เลยนะครับ ทุกความเร็ว ที่ได้บอกกล่าวไปนะครับ ก็สามารถสมัครได้ทุกเบอร์นะครับ ไม่มีเงื่อนไขตัวนั้นสมัครได้ทุกเบอร์ แต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ สูงมากๆ1 เมก375 บาทรวมภาษี 30 วันนะครับ นั่นคือโปรโมชั่นเน็ตที่ได้นำมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการจะใช้แบบถูกๆนะครับ ก็จะต้องขยันเปิดเบอร์ใหม่นิดนึงนะครับ6รอบ 6 เดือนเปิดเบอร์ใหม่6รอบ 6 เดือนเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ทรูมูฟเขากำหนดมาแบบนี้เราก็ต้องใช้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น AIS โปรโมชั่นบางตัวนะครับ ก็สามารถที่จะอยู่ได้ 12 รอบ แต่ถ้าเป็น DTAC ก็ไม่กำหนดรอบนะครับ เราก็อยู่ได้กันเป็นปี 2 ปี 3 ปีนะครับ นั่นคือข้อดีของ DTAC นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ทรูมูฟ เนี่ย ข้อเสียของ ทรูมูฟ ก็คือค่อนข้างที่จะกำหนดไว้แค่ 6 รอบนะครับ เปิดเบอร์ใหม่นะปัจจุบันนี้ก็อยู่ได้แค่ 6 รอบนะครับ ต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่กันหมดแล้วนะครับ ในระบบเติมเงินไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ ในระบบเติมเงินส่วนมากเขาจะมาเน้นขายซิมเบอร์ใหม่กัน เขาอยากให้ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่กันเยอะๆนะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นระบบเติมเงินนะเขาไม่ค่อยดูแลลูกค้าเก่าหรอก อันนี้พูดกันตามความเป็นจริงนะครับ พูดกันตามเป็นจริงเลย ก็คือทุกๆค่ายลองดูเถอะ คนที่ใช้ซิมมาเป็น 5 ปี 10 ปี 20 ปี ได้โปรโมชั่นเน็ตราคาสูงๆทั้งนั้นแหละนะครับ1เมก375 บาท 30 วัน อันนี้คือเริ่มต้นขั้นต่ำนะครับ ที่ดีที่สุดแล้ว 512K ก็สมัครได้แต่มันก็ช้า 512K ก็คือ 0.5 เมกยังไม่ถึง 1 เมกเลยนะครับ 512K ก็คือ 0.5 เมก มันก็ต่ำลงไปราคามันก็เดือนนึงก็แค่เกือบเกือบ300นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ค่อยที่จะ ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ใช้ซิมที่เป็นเบอร์นานๆนะครับ เราก็จะต้องมาเปิดเบอร์ใหม่นะครับ เปิดเบอร์ใหม่แล้วเราจะได้เน็ตที่คุ้มขึ้นนะครับ ส่วนเบอร์เก่าเราก็ไว้รับสายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็มีเบอร์เก่าที่เป็นประจำอยู่ แล้วก็เอาไว้ใส่ในซิม 2 นะครับ เพื่อใช้ในการรับสายหรือโทรออกบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ เน้นรับสายนะครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไปในระบบเดือนละ 10 บาทก็ได้เดือนละ 10 บาทหรือ20 บาท เพื่อรักษาเบอร์ให้เบอร์อยู่กับเราไปนานๆนะครับ แล้วเราก็ไปเปิดเบอร์ใหม่ แล้วสมัครเน็ตทั้งเน็ตทั้งโทร มันจะคุ้มกว่านะครับ หรือจะเป็นตัวเน็ตใต้ดินนะครับ ที่ผมเคยบอกไปนะครับเน็ต DTAC กับ AIS ที่ 2 เมกทั้งเน็ตทั้งโทร 120 บาท ก็คือเน็ตใต้ดินตัวนี้เราเรียกกันว่าเน็ตใต้ดิน แล้วก็ 4 เมก 1 4 เมก 4 เมก 150 บาท แล้วก็ 10 เมก 200 บาทนะครับ ตัวเน็ตใต้ดินก็ลองหาดูในคลิปนะครับ โดยเราจะต้องไปสั่งซื้อจากที่จังหวัดสตูลนะครับ ซื้อซิมได้ที่จังหวัดสตูลเพราะโปรโมชั่นตัวนี้เป็นแบบตัวใต้ดินน่ะ เขามีขายที่จังหวัดสตูลเท่านั้นนะครับ เราขอซื้อซิม ขอ สมัครเน็ตอะไรเงี้ยก็ติดต่อไปได้เลยที่เพจร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ อันนี้ขอ พูดเสริมนอกนิดนึงนะครับ เผื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ต้องการจะได้เน็ตที่มันราคาถูก ๆ นะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook Fanpage ของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเข้าดูได้เลยนะครับ เน็ตใต้ดิน เน็ตถูกๆอะไรตรงเนี้ยนะครับ เน็ตที่แบบ ราคาถูกๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเน็ตของ TOT Mobile ก็ได้นะครับ 4 เมก 70 บาทต่อเดือนเป็นเน็ตอย่างเดียว แล้วก็ 10 เมก 100 บาทต่อเดือนเป็นเน็ตอย่างเดียว เป็นแบบเติมเงินนะครับ สัญญาณก็ครอบคลุมทั้งประเทศเหมือนกัน ใช้เสา AIS ใช้เสา DTAC นะครับของTOT Mobile นะครับเน็ตก็ค่อนข้างที่จะถูก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ ดูในหัวข้อวิดีโอ และเลื่อนดูคลิปได้เลยนะครับ ที่เป็นแนะนำเน็ตต่างๆนะครับ เน็ตราคาถูกๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะลองติดต่อไปได้เลยนะครับ หรือจะมี คำถามอะไรต่างๆ สามารถคอมเมนต์ได้ ใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบคำถามต่างๆให้ หรือว่าจะโทรสอบถามที่ 074740598 นะครับ 074740598 หรือจะโทรไปที่ call center ก็ได้ของ ทรูมูฟ 1242 โดยโทรไปที่ call center ของ ทรูมูฟ นั้นครั้งละ 3 บาทนะครับ โทรไปแล้วถ้าเกิดว่ารอสายนานก็ต้องรอนะครับ เพราะเขาคิดเป็นครั้งครั้งละ 3 บาทเท่านั้น เราโทรไปหลาย ๆ ครั้งเราก็กินเงินครั้งละ 3 บาท 3 บาท 3 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นโทรไปแล้วต้องรอสาย รอเป็นชั่วโมงเราก็ต้องรอนะครับ ไปที่ call center ของ ทรูมูฟ 1242 ครั้งละ 3 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วจะมีอะไรดีๆ ที่นำมาฝากทุก ๆ ท่านกันก็คอยติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปหน้าจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆ มาฝากมากล่าวมาบอก ก็รอชมกันแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ